สำนักยุติธรรมแล้ว
Hi hi สวัสดีค่ะวันนี้
ท่านก็บอกผมมาว่า เรื่องการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาเนี่ยนะครับ
ก็ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพากย์เสียง
ก็จะ ให้เราเนี่ยช่วยดูประเด็นตรงนี้ให้ด้วยได้นะครับ
Among Us ผู้ทำจัดโดย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้อันนี้สามารถที่จะ
ไม่สิ ผู้ทำคือ rodamrix
สรุป ที่
ส่วนผู้พากย์
มีหลายฉบับเหลือเกิน
ก็เดี๋ยวเราขอฝึกพากย์ก็ได้นะคะ
มีหลายที่เหลือเกินชันสูตรหลายที่เหลือเกิน นะครับ
ขออนุญาตนะคะถ้าคุณมาดู
เกิดมาตรวจแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นส่งตรวจขยันส่งตรวจ
แล้วคุณอาจจะไม่รู้ภาษาไทย
นะครับแต่จริงๆแล้วส่งตรวจแค่ที่ได้ผ่าจริงๆนะอาจารย์หมูมูลเนี่ยครั้งเดียวที่
อ่ะเดี๋ยวขอพูดอังกฤษนิดนึงให้กับ rodamrix นะ
ศรีนครินทร์บางใหญ่ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นคือส่งภาพถ่ายใช่ไหม
อ่ะ rodamrix
แล้วแปลกไหมรู้สึกแปลกไหมว่าตำรวจส่งแต่ภาพถ่ายตำรวจทำได้ไหมฮะก่อนที่ผมจะ
I hope you enjoy, but can I make a clip with you?
แต่ว่าความเห็นนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางการถึงขนาดจะเป็นพยานชั้นศาลไม่
Okay. โอเคค่ะ
ขึ้นอยู่กับหน่วยงานซึ่งผมได้คุยกับท่านธนกิจ
ข้อความเมื่อกี้ก็ไม่ต้องอะไรนะ
ในเบื้องต้นท่านธนกิจบอกว่าท่านหน่วยงาน
โอเค ไปกันเลย
ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับกระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมเนี่ยข้อมูลเท่าที่มีเพราะว่าเรื่องมัน8 เดือน นะครับมันจะมาผ่าซ้ำก็ไม่ได้เพราะศพไปหมดแล้ว
ผมไม่มีแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเอาหลักฐานเท่าที่มีครับทั้งภาพถ่ายการเผาอะไรต่างๆเนี่ยมาตรวจสอบผมคิดว่าเป็นประโยชน์ยิ่งครับเพื่อความแล้วนะครับตรงนี้
เฮ้เฮ้เฮ้นี่ขอไปโทรคุยกับชาวโลกได้ปะได้ได้ได้ทางนู้นทางนู้น
ในเรื่องของ
ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร
ที่จะต้องทำหนังสือถามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4นะครับให้ท่านชี้แจงในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงเรื่องของการนำรถไปตรวจพิสูจน์ทราบว่ามีการ
จึ๊บ
เฉี่ยวชนหรือการทับหรือไม่เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตัวรถเองก็มีประจักษ์พยานถ้าหากว่า
ทำ quest อยู่เหรอนี่ไง ฮะ ก็เจอ
ได้ตำรวจได้ดำเนินการท่านก็ต้องอธิบายให้เราฟังนะครับในเรื่องของการคดี
จุดนะเว้ยก้า
หรือไม่หรือการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องหรือมีผู้ต้องหาหรือไม่มีผู้ต้องหาก็ตามเนี่ยนะครับมันก็มีกระบวนการในการพิสูจน์ทราบสถานที่เกิดเหตุก็มีประจักษ์พยานก็มีตัวรถที่มันมีรายละเอียดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับ
โอ้ เจอ หยุดนะเว้ยหยุดโอ้ย
วันนี้เนี่ยได้มาร้องที่ทางกระทรวงยุติธรรมแล้วผมก็เรียนกระทรวง
แกนะแก
ว่า วันนี้มีประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะได้เอาความที่ทางผู้เสียหายเองเวลานี้เนี่ยนะครับร้องให้
ต้องตาย แกคิดว่าฉันก็ไม่ได้เป็นแล้วก็
ต้องไปเป็นหลักฐานที่จะถามเรื่องตำรวจให้ตำรวจเนี่ยได้ดำเนินการชี้แจงสิ่งเหล่านี้ให้เกิดความกระจ่างกับพี่น้องประชาชน
ออกไปนะเว้ย ฉันขอโทษฉันขอโทษไม่เอาละ
ได้ ครับ
วิธีการสืบสวนสอบสวนของเรา
อย่าดูกันเลยนะ
มันต้องชัดเจนอยู่แล้วว่า
ฉันก็เป็นเหมือนกัน
วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรต้องมีวันที่เวลาถูกต้องนะครับเกิดเหตุเมื่อวันที่
ว่าแต่นายเคยฆ่าคนเปล่าอ่ะไม่ทั้งนั้น
20 มีนาคม คุณก็ไปหาข้อมูลมา ตำรวจไปตรวจ
ฉันไม่เคยฆ่า
วันที่ 23
ฉันอ่ะปกป้องครูเมทจากนายนั่นแหละ
ผ่านมา 3วันแล้ว เกิดเหตุ20 ตรวจ
ฉันก็ปกป้องเหมือนกัน
ข้างหลังนะสิก็ไม่รู้ไงว่ารถนั้นสรุปมันไปไหนหรืออะไรยังไงรถมาเครดิตหรือเปล่าผมไม่ทราบ
ฮะ อย่ามาโกหกนะเว้ย นายอ่ะจะฆ่าฉันอ่ะฮะ
ให้
ตรงนี้
ก็ตอนนั้นน่ะนายอ่ะจะฆ่าฉันตอนนั้นไง ฮะ
มี
นายเป็นอันนั้นเหรอ
เรื่อง
ไอ้ที่สัตว์ประหลาดเอเลี่ยนอ่ะใช่
ไม่ ประชาชนจะเดือดร้อนอย่างไรนะครับ ให้มองว่าเขาคือครอบครัวนะครับ
แล้วก็ฉันอ่ะไปอันนั้นอ่ะแล้วฉันก็โดนอย่างนั้นอ่ะ
มั่นใจว่าใน
เออ
ตำรวจภูธรภาค 4เนี่ยท่านคงจะให้ความ
คือฉันขอไปอันนู้นก่อนนะไม่งั้นนั้น ไม่อะฉันไม่ฆ่านายละ ใช่ฉันโดนนะเนี่ยฉันเลยเป็น impostor ฮะ หวัดดีนายหวัดดี เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่นายก็ปีกันชัดๆอ่ะนายมันไม่ควรเป็นสีเดียวกัน นั้น ฆ่ามันสิไม่ฆ่า เดี๋ยวคนอื่นก็เป็นกันหมดอ่ะฉันไม่เอานะ นายอ่ะฆ่าคนน่ะเดี๋ยวฉันเอาลงนะโอเคโอเค นายไม่ฆ่าฉันก็ไม่ฆ่าก็ได้วะเราร่วมมือกันเปล่าอ่ะ ก็ได้ว่า ร่วมมือกันเถอะนะ เราจะปกป้องจาก crewmate ด้วยกัน เอาจริงดิ ว่าแต่นายอ่ะนายไม่ควรที่จะเป็นอย่างนี้นะนายอ่ะต้องตัวด่วนเลยนะมันควรหนีนะฮะ แล้วเนี่ยได้ยัง เฮ้ยเจ้า ฉันเปลี่ยนสีได้นะไม่มีอะไรหรอกอย่างงเถอะ เฮ้ยนายเดี๋ยวสีน้ำตาลอยู่นะเว้ยเอ้ยมันไม่มีสีน้ำตาลนะเว้ย แล้วฉันอยู่ที่ไหนฮะคิดว่าฉันไม่มีหรอ ฉันไม่ใช่นะคือว่าฉันอะ ขุดหลุมอยู่อะฉันจะไปขุดอะ แล้วบัตรไอดีล่ะ เออ ไม่มีอ่ะ คือคนนี้เขาอ่ะคือไอสัตว์ประหลาดอ่ะมันจะกินไอดีเขาดิ ใช่ใช่ฉันทำหล่นไว้จริงๆนะน่ะ โอ้ <laughs> เขาทำหล่นจริงๆนะ โอเคโอเค โอเค ไปละ ตามฉันมาเอ้ยเขาเป็น leader หรือไงวะเนี่ย ใช่เขาต้องเป็น leader เขาเป็นเจ้าของเนี่ยแหละ สวัสดีทุกคนนี่คนใหม่ของเรานะว้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีฉันสีเหลืองหวัดดีฉันสีเขียวอ่อน
ธงชาติ
ที่นี่นะ quest นายอ่ะ โอ้ส่วนนายยังไม่มีอันนั้นนะ คงต้องเขียนใหม่ละอย่าลืมกินอันนั้นด้วยนะอย่าลืมมาด้วยประชุม ถ้านายไม่มีนายทำทาร์กสีฟ้าไหมล่ะคือฉันน่ะ คือฉันจะได้อันนี้ไง โอเคโอเคฉันทำได้ฉันทำได้ ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนบ๊ายบายนะเพื่อน <laughs> ฉันไม่ทำหรอกเว้ยท้าของคนอื่นเขาอะ
Billie Eilish or an avocado?
โฆษณามาแป๊บนึงนะคะ โอเคเดี๋ยวเราตัดก่อน
I can't.
เฮ้อไม่ทำหรอกเว้ย ฮ่าสบายใจจังเลยฉันไม่ต้องทำของสีฟ้าแล้วเอ้ยนอนอย่างสบายใจ อ๋อ เฮ้ยไอ้พวกนี้เอ้ยไม่อยากมองเลย เมื่อตอนที่ฝ่า เฮ้อหวัดดี นายนะอย่าลืมวันนี้ด้วยนะ ฮ่าฉันอยากจะฆ่าละเออก็ได้ก็ได้ เออขอบคุณนะ หวัดดีหวัดดีค่ะหวัดดีอ๋อนั่นนั่นนั่น เฮ้ย หวัดดีหวัดดี ทำไมไม่สนใจฉันเลยล่ะ <laughs> ไม่รู้มันจะทำอะไรนะฮะ เมื่อฟ้ามืดอีกทีหนึ่ง เฮ้นายทำพิซซ่าหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> ทำไมอ๋อนายจะกินเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่กินฉันไม่กินฉันจะให้สีแดงกินต่างหากว่าโอ้โอเคโอเค เฮ้อ ทำไมมันเยอะกันแบบนี้อ่ะ ฮะ เฮ้นาย ท้าสีฟ้าเสร็จยังเสร็จแล้วหมดแล้วด้วย ฉันไปก่อนแล้วนะ เฮ้ฉันจะไปทางนู้นได้เปล่าอ่ะฉันมีไอ้ตีต่อสายต่อไอ้ไฟกัน อ่า ค่ะฉันทำก่อนนะ <laughs> ฉันจะทำลายข้าวของอะไร นี่แน่นี่แน่ ไอ้มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าพังเข้าของนะเว้ย ก็เวลามันจะหมดแล้วนะสิถ้าฉันไม่ฆ่าน่ะฉันก็คงไม่ได้แล้วนะ เอ้ยมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นดิวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราเป็นนางฟ้ากันนะเว้ยพวกเราเป็นคนดีเฮ้ย อย่านะเว้ยอย่าทำสีเหลืองนะเว้ยเออแย่ละแย่ละ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ สดดีกว่า อย่ากดได้ไหมอ่ะ แต่ฉันจะกดแล้วล่ะขอโทษนะ สีแดงกับสีเขียวมันไปนะ เฮ้ยจริงดิจริงดิเฮ้ยหยุดนะเว้ย คือฉันไม่ได้เป็นนะฉันไม่ได้เป็นจริงๆฉันไม่ได้ฆ่าคนเลยใจซ้ำ ฮะ แต่ฉันเห็นว่านายอ่ะเป็นนะแล้วก็สีเขียวมันฮะมันเป็นจริงเหรอ เฮ้ เฮ้สีเหลืองอ่ะมันเป็นน่ะ มันน่ะทำร้ายพวกเราดูสิดูสิพวกเราเป็นแผลอ่ะเฮ้ยอย่ามาโกหกนะเว้ยฉันยังไม่ได้เป็นนะเว้ย เนี่ยอะไรฮะ เฮ้ย หยุดนะเว้ยนายอ่ะผลักฉันจนไอจีมันหลุดแล้วเนี่ยมันคืออะไรฮะนายอ่ะวิ่งหนีไปเลยอ่ะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะพวกเราจะโดนตายเพราะนายนะเว้ย นี่ฉันไม่ได้เป็นนะเว้ยยายอย่ามาฟังนะพวกเราเป็นนางฟ้าจริงๆนะเว้ย แต่ว่าสีเขียวว่ามันช่วยฉันอ่ะฉันว่าไม่มีทางไปหรอกนะ ส่วนสีเขียวอีกคนนึงอ่ะก็มันทำอะไรให้ฉันด้วยอ่ะไม่ใช่หรอกนะ คือสีแดงกับสีเขียวเขาเป็นแผลอ่ะฉันว่านี่แหละสีเหลือง ฮะ นี่ ไอ้สีเขียวอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ นี่ ยานมันแตกไปแล้ว แต่สีแดงกับสีเหลืองอ่ะไม่ได้เป็นนะเว้ยเฮ้ยขอบคุณนะเว้ย นี่ สีแดงควรกดสีเหลืองนะเว้ยจริงนะจริงนะสีเหลืองอ่ะมันเป็นจริงๆหยุดนะเว้ย นี่ สีแดงจะกดสีเหลืองหรือไง ฉันกดสีเขียวเฮ้ย คือฉันพวกเราต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะฉันว่า ฉันว่านะพวกเราไม่ควรมีฆาตกรแต่ สีเขียว bye bye เฮ้ยอย่าฉันไม่ได้เป็นจริงๆเฮ้ย คงต้องอันนี้แล้วล่ะ ควรเอาสีเขียวออกนะเว้ยเฮ้ยสีเหลืองไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เอาสีเหลืองออกเฮ้ยเดี๋ยวจะกดผิดแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่แต่สีเหลืองอะมันไม่ใช่แน่นอนนายนั่นแหละเป็นสีเขียวเฮ้ย ไปแล้ว น่าจะไปตายเองฮะ ฉันต้องไปจริงๆแล้วล่ะ เพื่อไม่ให้ฉันตาย ผัก ฉุ Yellow what not นี่แน่ Yellow what นายไม่ได้เป็นจริงๆกับสีแดงฉันขอโทษนะเว้ย นายก็ไม่ได้เป็นนั่นแหละฉันไปละนี่อย่าลืมไปห้องพยาบาลด้วยล่ะ ตามมา ไปห้องพยาบาลไม่ใช่หรอ ไปก็ได้ว่าเรา สีเขียว สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ